เปิดแมปใหม่กับร้านที่คนรักหมูกรอบไม่ควรพลาด วันนี้เราพาทุกคนมาที่ร้านบะหมี่ซุปกระดูกรสเด็ด by เฮียดาว ตั้งอยู่ติดกับกาดแม่เหียะ จังหวัดเชียงใหม่ คือร้านนี้ผมมีโอกาสได้ไปทานโดยความบังเอิญครับ แล้วก็บังเอิญว่ามันอร่อยมาก จนต้องขอเอามาบอกต่อกับทุกคนเลยครับ จริงๆร้านนี้เขามีให้ทานหลายเมนูเลยนะครับ ทั้งก๋วยเตี๋ยว บะหมี่ ซุปกระดูก ข้าวหมูแดงหมูกรอบ อร่อยทุกเมนูครับ แต่ที่เราคัดมาแนะนำในวันนี้ก็คือ ข้าวหมูกรอบผัดพริกเกลือ หมูกรอบที่นี่เขาดูดีสุดๆ ดูกรอบน่ารับประทาน หนังชั้นบนกรอบมาก ชั้นไขมันรองลงมาก็มีความนุ่มจุยซี่ละมุนสุดๆ ชั้นเนื้อหมูด้านล่างสุดก็ยังคงความนุ่มไม่แห้งแข็ง เอาไปทำเมนูอะไรก็อร่อย ถือเป็นสวรรค์ของคนรักหมูกรอบเลยทีเดียวครับเฮียดาวเขาจัดการบรรจงปรุงผัดอย่างดี จานต่อจานด้วยสูตรเฉพาะของทางร้านเลยครับข้าวหมูกรอบผัดพริกเกลือมาแล้วจ้า รสชาติจานนี้บอกได้เลยว่าโดดเด่นมาก แซ่บมาก เผ็ดอร่อยลงตัว ไม่มีความจำเป็นต้องปรุงอะไรเพิ่ม หมูกรอบหั่นชิ้นใหญ่พอดีคำ กินสนุก วางบนข้าวหอมนุ่มๆ เคียงด้วยไข่ต้มหนึ่งใบ ที่ช่วยเติมเต็มความอร่อยให้จานนี้ เสิร์ฟพร้อมน้ำซุปจากหม้อเดียวกับซุปกระดูกของที่ร้าน ทานแล้วรู้เลยว่าเมนูซุปกระดูกของที่นี่จะอร่อยมากขนาดไหนข้าวหมูกรอบผัดพริกเกลือจานนี้ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบ บาท เพิ่มไข่ต้ม สิบ บาท คุ้มค่า อร่อยเกินราคา ห้ามพลาดเลยนะครับ ใครมีร้านดี ร้านเด่น อร่อยอยากบอกต่อ คอมเมนต์แนะนำเราไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ